อยากรู้สินะ ว่าสมบัติอยู่ไหน บอกให้ก็ได้ ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันคือผู้ที่ได้ครอบครองทุกสิ่ง จงออกไปสู่ Grave สี่ ทุกอย่างใน Zone Four ฉันไว้ที่นั่นหมดแล้ว สวัสดีครับ Anna เราเจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับในวันนี้ที่เราได้มาเจอกันอีกครั้ง
รู้สึกเหมือนเดิมครับตื่นเต้นแล้วก็ก่อนอื่นเลยต้อง <laughs> สวัสดีลุงโยนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วย
โอ้สวัสดีผู้ติดตามของ Anna ด้วยนะ โอ้โห ผู้ติดตามเยอะไหมครับ
ผู้ติดตามเพิ่มมาเยอะมากครับหลังจากที่คลิปแรกได้ถูกปล่อยไป
อืม กี่เดือนแล้วนะ สองเดือนได้ไหม
ประมาณสองเดือนครับสองเดือน
วันนี้อ่า Anna จะพาเราไปลงที่ไหนครับ
วันนี้อ่าผมจะมา Grave Grave สี่เป็นหลักนะครับ
ปกติลงโรงแรมลงจีนนะ อันนี้มา Grave เลยเหรอ
ใช่ครับมา Grave จะมีความต่างเรื่องของราคาแล้วก็ range ในการซื้อ item อ่าเซนคูณที่สูงขึ้น
อ่าถ้าเป็น Grave สองไม่ได้เหรอ แบบขยะดันเยอะนะเออ
มันได้ครับแต่ว่าระยะเวลาในการเล่น Grave สองกับ Temple หรือว่า Hotel มันค่อนข้างจะกินเวลาไปสักนิดสักหน่อย
ได้เปลี่ยนของอะไรมามั่ง โอ้โห เซนพาวเวอร์
เปลี่ยนมาระดับหนึ่งเลยครับ
หลังดาวอ่าแหวนดาว หลังถังคีเหมือนเดิม นอกนั้นก็เหมือนเดิมหมดเลย
ก็ที่เพิ่มมาจะเป็นเซตมังกี้อ่าไวออฟบวกสิบแล้วก็เซนพาวเวอร์แหวนดาวเซตวันแม่ที่เหลือจะเป็นหน้าอิมกับถุงมือรองเท้าจะเป็นเหมือนเดิมอยู่ครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของ
อ่า
skill ด้วย skill เป็นบวกเก้าลงดีบวกเก้าแล้วก็ E บวกเก้า
คราวที่แล้วก็บอกว่าอยากได้เอ่อคีประมาณ ห้าสิบ บวกบวก อันนี้คีเจ็ดสิบสอง แล้ว
ใช่ครับใช่
เราจะมาดูวิธีการการลง Grave สี่ของ Anna กันครับ ว่ามีรูปแบบยังไงบ้างไปดูกัน
ก็อ่ะตัวแรกบอสตัวแรกนะฮะเดทตัวเดทเนี่ยตราบใดที่เลือดเขายังไม่ลดเขาจะมี skill เดียวครับคือหมุนรอบตัว
โอเค
อ่ะตราบใดที่เลือดเขายังไม่ลดนะเขาจะมีท่านี้อย่างเดียวครับ
ครับ
แต่ว่าตราบใดที่เลือดเขาลดเกินสามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณอ่ะประมาณนี้
อ่า
เขาจะเริ่มมี skill ที่สองก็คือ กระโดดกระโดดฟัน
อ๋อ นี่ไง
ใช่
ตูมโห แรงกว่า
เขาจะเริ่มมี skill นี้เพิ่มขึ้นมาครับ
อืม
แล้วก็เขาก็จะมี skill อยู่แค่นี้สำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บไปก่อน
อ่า
อ่ะโอเคตัวนี้อ่ารูปปั้นหิน skill แรกของเขาคือทุบพื้นครับ
ตุ้ม
เนี่ยเขาจะทุบพื้นเป็นหลักเลยเขาจะไม่มี skill เขาจะยังไม่ปล่อย
อ่า ตุ้ม
skill อื่น
อ๋อ
จนกว่าเขาจะเลือดลดเกินครึ่งหลอด
เกินครึ่งหลอดนะตอนนี้นับดูก่อนอ่า
อ่ะนะเริ่มแล้วครับเริ่มมี skill ใหม่ๆละ หลังจากนี้ถ้าเกินครึ่งหลอดเขาจะมีท่าไม่ตายก็คือท่านี่ครับ
กิว
กระทืบน้ำแข็ง
อืม
ท่านี้โดนวันละ one hit สำหรับผมนะ ครับจะเริ่มมีท่าใหม่ๆเพิ่มมาตามเลือดที่ลดลงไป
โดนทีเดียวตายเลยเหรอ
ตายครับพี่
ท่าที่สองของบอสหินเนี่ย Anna ถ้าโดนเนี่ยจะตายหรือเปล่า
อ่า
ท่าที่สอง
ถ้ากระโดดตายแล้วครับท่าที่สองก็เริ่มตายแล้วครับ
โอ้โห
มีแค่ท่าแรกที่ที่ผมไม่ตาย
ในส่วนนี้ต้องระวังให้มากๆเลยเนี่ย
ส่วนตัวบอส Immortal
อืม
Immortal จะแบ่งเป็นสาม phase พี่ดูจาก อ่าการ spawn ของมอนก็ได้ ใน step แรกคือเนี่ยเขาจะหวดแค่อย่างเดียวเขาจะยังไม่หมุน
อ่า ท่าแรกหวดอย่างเดียว
ยังไงเขาจะใช่ครับเขาจะไม่มีท่าอื่นเลยเขาจะมีอยู่ท่าเดียวเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าสมมุติว่าเลือดเขาอยู่ถึงหลอดเหลืองลูกน้อง
อืม อืม
phase ที่สอง spawn มาเมื่อไหร่เนี่ยตอนนี้
อ่าอ่าอ่ามาแล้ว
เขาจะมีท่าหมุนตัวครับหมุนตัวแล้วฟาด
อ๋อเหวี่ยงตัวนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ครับอ่ะ
อืมนี่ไงมาแล้วมาแล้วอ่า
อ่านี่ท่านี้พี่ท่านี้ท่าใช่ อ่าแต่ตอนเนี้ยมันเข้าเฟสสามละหลอดแดงเขาจะมีท่าไม้ตายของเขาคือท่านี้
อ่า
<laughs> อ่า
นี่โอ้
ท่านี้คือท่าหากินเขาเลย
ท่านี้บอสอีอย่างไวอ่ะคิวทันได้ยังไงครับเนี่ย
ผมเก็บลูกน้องให้จะได้ดูกันง่าย
บางคนก็จะเคลียร์ลูกน้องก่อนแต่บางคนก็จะเคลียร์บอสก่อนแล้วค่อยเคลียร์ลูกน้องที่หลังสิ่งที่ยากที่สุดใน Grave สี่ก็คือตายแล้วเกิดไม่ได้เสียบัตรฟรีๆกันไปเลย
ๆเนี่ยท่านี้เป็นอ่าเฟสสองจะเป็นท่านี้
อืม
เฟสสอง แล้วก็เฟสสาม
โหท่านี้แรงสุดใช่ปะ
ท่านี้ผมลองเอาแบบคนที่ def เยอะๆเลือดเยอะๆมาลองยืนแล้ว ไม่รอดครับ
อีแรงจัดโอ้
def สองพันกว่าสามพันเลือดสองหมื่นกว่าไม่รอด
อืม
step ของมอนหรือว่าการเดินอะ skill เขาจะประมาณนี้ pattern เขาจะอยู่ประมาณนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาลงแบบ ลอง ลงแบบที่ผมลงกันปกติ
โอเคข้อเสียของ Grave สี่เนี่ยมีอะไรบ้าง
แต่ข้อเสียของ Grave คือตัวตัวรองของเราจะตายตัวรองเราจะได้จากโจ๊กอย่างเดียวครับตอนนี้เราจะเห็นกันว่า อัตราคริผมอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เออ ผมอยากรู้จังว่าคลีเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างครับ
เอ่อ อี พี หนึ่งจนถึงตอนนี้ อี พี สองที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลตรงที่ว่าทุกครั้งที่เราตีสองฮิตแรก
ตีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับจะติดคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหตอนแรกคีย์แรกมันจะติดคีย์ใช่ไหมล่ะที่เดียวอ่าฮิตแรก
อ่าใช่ครับ ถ้าสมมุติว่าเมื่อก่อนเราที่เราเคยรู้กันมาก็คือ อัตราคริเราจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก stage ทุกฮิตแรกของ stage แต่พอขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสอง คุณจะได้ความสามารถพิเศษก็คือทุกสองฮิตแรกนับนับมอนตีด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดได้ก่อนสองฮิตเราได้เปรียบ
ถ้าคลีต่ำกว่าเจ็ดสิบสองจะได้ไหมเจ็ดสิบเอ็ดอย่างเงี้ย
เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ก็ไม่ได้ครับ
โห
ผมลองลองไล่เพิ่มทีละสองทีละสามทีละห้าค่อยๆเปลี่ยนลูกแก้วบวกหนึ่งบวกสองแบบลองไล่มาเรื่อยๆไม่ได้ครับ
สมมติ ก็คือถ้าทำคีย์เจ็ดสิบสองจะติดคีย์ถึงสองครั้ง โอ้โห Anna คิดว่าเซตไหนที่เหมาะกับการลง Grave สี่บ้าง
เรื่องของ Overload ผมว่า Overload จะได้เปรียบในการเล่น Grave ถ้าสมมุติคุณมีคิที่เจ็ดสิบสอง
อืม
คุณสามารถยิงบอสสองนัดอาจจะเก็บบอสได้เลย
อืม
เพราะเร็วมากและแรงไกลด้วยแต่ลิงจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราสามารถเคลียร์ลูกน้องที่เข้ามากวนเราได้
จุดเด่นของ Overload ก็คือยิงไกลได้ แต่ถ้าเป็นลิงเนี่ยจะกวาดรอบๆข้างได้
ใช่ใช่ใช่
ต่างกัน แต่ถ้า Overload มันระยะประชิดมันยากใช่ไหม
ใช่
และลง Grave นี่ Grave สี่จะต้องฮิตเท่าไหร่ สเปรย์เท่าไหร่ด้วยไหม
ผมแนะนำว่าอย่างต่ำควรจะสักสองพันขึ้นไปครับ
ทั้งสองอย่างเลยเหรอ ฮิตกับสเปรย์
อ่าใช่ครับอยากจะให้แบบ balance กันเกินสองพันมันจะทำให้ลงง่ายขึ้นมาก
อืม
ถ้าต่ำกว่านั้นก็ถามว่าลงได้ไหมลงได้แต่มันจะเสียเวลาในการเอ่ออย่างเช่นผมสแปมลงดีใส่บอสอย่างเงี้ยปกติหกครั้งอาจจะเพิ่มเป็นเจ็ดถึงแปดครั้งมันก็เสียเวลาไปวิสองวิแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ ลง Grave สี่จะต้องมีฮิตกับสเปรย์ประมาณ สองพัน ภายในหนึ่งชั่วโมง Anna ลง Grave สี่เนี่ยได้กี่รอบ
ชั่วโมงหนึ่งสำหรับ Grave ผมทำได้อยู่ที่ประมาณสิบแปดรอบ
แต่ถ้าลงจีนหนึ่งชั่วโมงประมาณสิบสี่รอบถึงไหม
อ่าของจีนถ้าผมลงจีนเมื่อก่อนสิบสี่รอบต่อชั่วโมงแบบไม่กดคูณผมจะได้อยู่ที่แปดแสนห้าหมื่นสี่พันเซน
สี่จอ
สี่จอครับ
อ่าแปดแสนห้าหมื่น
ต่อชั่วโมงนะไม่รวมอันนี้เงินจากดันไม่รวมขายของนะครับ
อืม
ลาแล้วก็ผมย้ายมาลง Grave ถ้าแบบไม่กดคูณผมจะได้อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเซนจะเพิ่มมาประมาณสี่แสน
และถ้ากดคูณเซนทั้งสองตัวไปล่ะ จะได้ชั่วโมงละกี่ เอ็ม
ถ้าสมมุติผมกดคูณเอ่อคูณหนึ่งจุดห้าคูณสามไปด้วยชั่วโมงหนึ่ง Grave ผมจะได้อยู่ที่ สองจุดสาม เอ็ม
ภายในเจ็ดวัน Anna ทำรายได้สูงสุดเท่าไหร่
ก็ถ้าสมมุติ week หนึ่งผมลงสิบห้าชั่วโมงต่อวันผมจะได้รายได้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบแปด
หมดบัตรเกฟไปกี่ใบ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบรอบต่อสัปดาห์จะได้ประมาณสองเอ่อสองร้อยยี่สิบแปดล้านเซน
รายได้ต่อเดือนก็ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทเลย
อ่าด้วยสภาพเงินตอนนู้นกับตอนนี้ด้วยครับ
อ่า ต่างกันใช่
มามาลงต่อทำรอบอย่างเงี้ย
อืม
ต้องมีสมาธิเยอะขึ้น
คือมีพลาดไหม
แล้วก็ มีครับมีมาบางทีก็จังหวะของบอสมันจะเป็นเหมือนบั๊ก
ก็คือ
cancel animation
คือไง
สมเอ่อสมมุติว่าตัวบอสเขาเดินมาใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาทำท่าจะใช้ skill แรกคือฟาดพื้น
อ่า
และจังหวะที่เขาไม้จะถึงพื้นเขาเปลี่ยนท่ากระทันหันเป็นท่าหมุนตัว คิดภาพประมาณว่าเรากำลัง
ได้ด้วยเหรอ
มามีพี่มีบ่อยมากครับ
โอ้โห มันเหมือนเปลี่ยนกลางอากาศอะนะ
ใช่ครับอารมณ์เหมือนเรากำลังจะกด Q
เออ
ใน พี วี พี แล้วจู่ๆเราก็กด E ได้เลยอะไรอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห เป็นการ
แล้วเราก็แบบพอเราอ่านว่าเขาจะกดท่าท่านี้เราก็เตรียมหลบท่านี้แต่ไม่ใช่ไง
อืมแต่ผมว่า
เขาหักเหลี่ยมเขาหักมุมอ่ะ
ผมว่ามันเจ๋งนะอย่างเงี้ย วันนี้ก็ขอบคุณ Anna เป็นอย่างมากที่มาร่วมสัมภาษณ์ในวันนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้ผมลุงโยGAMER ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วทุกคน บาย